WISDOM LADY.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Wisdom Lady ค่ะ
Wisdom Lady ค่ะ
กลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันจันทร์พุธและศุกร์นะคะกับออยอังคนางค่ะ
ค่ะ
แนทเอวิตราค่ะ
เอี่ยวค่ะรินรดาค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ สีสันสดใสตามเคย แต่วันนี้เนี่ยเรื่องราวที่จะพูดเนี่ยคือในช่วง Lady News นี่ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็อิงกับความสวยความงามได้ ถ้าใครเคยได้ยินสเต็มเซลล์
อืม
อ๋อ
จริงๆแล้ว
สนใจมากมันคืออะไรนี่อยากรู้จริง
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยมักจะได้ยินในเรื่องของเอาไปรักษา แต่ว่าระยะหลังมาจะเห็นว่าสเต็มเซลล์นั้นถูกนำมาพูดในเรื่องของความงามกันมากขึ้น
ค่ะ ผิวพรรณครีมผสมสเต็มเซลล์หรือว่าการ
ใช่ ใช่
อื
ฉีดสเต็มเซลล์เข้าไป
ม
ใช่เดี๋ยววันนี้จะมีคำเตือนคนที่เคยมั่นอกมั่นใจมากๆว่าโอ้โหสเต็มเซลล์นี่แหละมันสุดยอดแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นอนุภาคที่สามารถทำให้เรา
อ้าว ค่ะ เป็นสุดยอดวิวัฒนาการความงาม
ค่ะ ยัง
สวย
แล้ว
ไงกันแน
ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการพิสูจน์
่
อ้าวเหรอคะ
นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้มีการรับรองในทางการแพทย์ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันคุณหมอจากโรงพยาบาลรามาธิบดี
เป็นคำเตือนเหรอคะคิดว่าพี่อ๋อยจะแบบแนะนำว่าใช้แบบไหนอะไรแบบนี้ส่วนในช่วง
นะคะ เป็นคำเตือน ไม่
Lady Beauty นะคะวันนี้มีวิธีการเลือกน้ำหอมแล้วก็ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับน้ำหอมแต่ละประเภทกันในการวิธีการเลือกที่จะให้เหมาะกับแต่ละคนแล้วก็แต่ละฤดูกาลด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับ Lady Fashion นะคะ วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องชุดชั้นในค่ะ
เรื่องภายในมากๆ
นะก็เดี๋ยวมาดูกันทั้ง3ช่วงแต่ว่า
<laughs> ค่ะ
เริ่มต้นดูเรื่องของสเต็มเซลล์กันก่อนนะคะสเต็มเซลล์เนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีอยู่ในร่างกายของทั้งสิ่งมีชีวิตทั้งมนุษย์และสัตว์นะคะซึ่งในทางการแพทย์เนี่ยนะคะคุณหมอสุรเดชหงอิงนะคะซึ่งเป็นแพทย์กุมารเวชผู้เชี่ยวชาญโรคเลือดและโรคมะเร็งในเด็กจากโรงพยาบาลรามาธิบดีซึ่งท่านเนี่ยจัดหาทุนเพื่อทำการเปลี่ยนถ่ายไขกระดูกปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเพราะฉะนั้นก็จะมีความเชี่ยวชาญในเซลล์ต้นกำเนิดที่ว่านั่นแหละก็คือ
ค่ะ ค่ะ คือสเต็มเซลล์
เรียกว่าสเต็มเซลล์นั่นเองนะคะคุณหมอเขาก็อธิบายนะคะว่าปัจจุบันนั้นสเต็มเซลล์นั้นสามารถที่จะนำมาใช้รักษาเฉพาะโรคโลหิตวิทยาที่มีการรองรับอย่างเป็นทางการส่วนการนำไปใช้อย่างอื่นเนี่ยยังไม่มีการอนุมัติจากหน่วยงานใดนะคะโดยสเต็มเซลล์หรือว่าเซลล์ต้นกำเนิดนั้นจริงๆก็สามารถที่จะแบ่งออกเป็นได้อยู่2ประเภทหลักๆด้วยกันนะคะประเภทแรกก็คือเป็นเซลล์ต้นกำเนิดจากตัวอ่อนเขาบอกว่าอาจจะเป็นจากสัตว์หรือมนุษย์ก็ได้นะซึ่งได้มาจากการนำไข่แล้วก็อสุจิมาผสมกัน
ค่ะ ค่ะ
จนเป็นตัวอ่อนภายใน1สัปดาห์แล้วก็ดึงเนื้อเยื่อจากตัวอ่อนอันนั้นเนี่ยมาผลิตเป็น
อืม
อืม
เซลล์ต้นกำเนิด
ค่ะ
ซับซ้อนไหม
<chuckles> ฟังดูบอกไม่ถูกเลย <chuckles>
แล้วคิดดูสิว่า บางคนที่ได้ยินว่าเขาไปฉีดอ่ะ
ค่ะ
อา
มันต้องแพงขนาดไหนต่อ1 เข็มนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เคยได้ยินมาว่าราคาสูงมากแต่ราคาเนี่ย ไม่ได้ปัจจัยที่เราจะคุยกันวันนี้เราจะให้ดูว่าจริงๆแล้วมันเป็นที่รองรับมากน้อยแค่ไหน
แต่พี่อ๋อยหยกเคยไปบริจาคเลือดที่สภากาชาดนะแล้วเขาก็จะมีซุ้มรับบริจาคสเต็มเซลล์ด้วยซึ่งเขาก็จะเหมือนกับมาชักชวนหยก
อืม
ค่ะ
เนี่ยแหละแล้วก็เหมือนกับมีการบอกว่า
ค่ะ แต่ต้องเจาะข้างหลังใช่ไหมคะ
ขอรับใช่ขอรับบริจาคสเต็มเซลล์หยกก็ถามว่าหยกโตเต็มวัยแล้วนะคะ หยกไม่ใช่ตัวอ่อนแล้วนะอะไรเงี้ยบอกอ๋อสามารถที่จะเจาะสเต็มเซลล์ได้เหมือนกันใช่แต่ว่าเจาะจากไขกระดูก
<laughs> ไปปลูกถ่าย ค่ะ ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นสเต็มเซลล์เหมือนกันใช่ป่ะคะ
เป็นสเต็มเซลล์ใช่ค่ะก็เขาก็บอกว่า ปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าเซลล์ต้นกำเนิดตัวอ่อนของมนุษย์ยังไม่มีใครนำมาใช้ในคน
ค่ะ
ค่ะ
นะแต่ที่เจาะไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเขาเอาไปฉีดในสัตว์ทดลองนะคะแล้วก็ควบคุมให้เป็นอวัยวะที่เราอยากได้มันยากคือมันสามารถ
อ๋อ ปลูกถ่ายขึ้นมาใหม่
ใช่ใช่แต่ว่ายังไม่ได้ลองใช้ในคนวิธีนี้เนี่ยไอตัวเซลล์ต้นกำเนิดจากตัวอ่อนเนี่ยอันนี้แค่ลองผสมแล้วก็อยู่ในสัตว์ทดลองแต่ยังไม่ได้มีการนำมาฉีดในคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์ต้นกำเนิดตัวอ่อนของมนุษย์ที่ได้ยินที่นำมาใช้ในมนุษย์ก็ยังไม่มีแล้วก็
ค่ะ
อืม
ยังไม่มีการทดลองหรือวิจัยใดที่ประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้
อ้าวแล้วที่มีการฉีดกันนั่นอะไรกันนะคะ
คุณหมอบอก ก็ไม่รู้ว่าเป็นสารอะไรคุณหมอบอกว่านั่นแหละเลยทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่ฉีดเข้าไปมันคืออะไร
สงสัยจะฉีดคอลลาเจนเข้าไปนั่นแหละงั้น
<laughs> นะแล้วก็เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าใครที่มาบอกว่าเอาเซลล์ต้นกำเนิดตัวอ่อนของมนุษย์มาใช้ในคนอันนี้คุณหมอบอกว่าเป็นเรื่องโกหก แต่เราต้องไปหาว่าตกลงเขาฉีดอะไรเข้าไปเพราะมันยังไม่มีงานวิจัยไหนที่บ่งบอกว่ามันสามารถทำได้
อื ม ค่ะ
ในโลกด้วยคุณหมอบอกแบบนี้นะคะอีกประเภทหนึ่งประเภทที่2นะคะของสเต็มเซลล์ก็คือเซลล์ต้นกำเนิดจากตัวเต็มวัยเมื่อกี้ตัวอ่อน
ค่ะ อ๋อตัวเต็ม
อืม
อันเนี้ยตัวเต็มวัย
วัยอย่างหยกนี่เอง
<laughs> ซึ่งอันนี้สามารถนำมาจากมนุษย์ที่โตเต็มวัยนะคะเมื่อกี้ต้องเอาไข่กับอสุจิใช่ไหมคะมาผสม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กันแล้วก็ดึงเนื้อเยื่อจากตัวอ่อนนั้นออกมา
1สัปดาห์
แต่ว่า
ตัวอ่อนที่1สัปดาห์
ใช่แต่ว่าอันนี้เนี่ยตัวเต็มวัยก็คือสามารถนำมาจากมนุษย์ที่โตเต็มวัยแต่
เรา
อืม
ปัญหาก็คือ
นั่นเองใช่ไหม
การบริจาคเซลล์ต้นกำเนิดจากมนุษย์นั้นมีความจำเพาะของอวัยวะต่างกับเซลล์ตัวอ่อนที่มาจากอสุจิมาผสมกับไข่และออกมาเป็นตัวอ่อนประมาณ1สัปดาห์แล้วดึงออกมาใช้สามารถเอาไปใช้กับอวัยวะใดก็ได้แต่ถ้ามันมาจากตัวเต็มวัยแปลว่าดึงออกมาจาก
ค่ะ
ส่วนไหน
ส่วนไหน
ก็ต้องเป็นอวัยวะส่วนนั้น
ก็ต้องไป ใช่นะคะแต่ว่าเซลล์ต้นกำเนิดของตัวเต็มวัยเนี่ยต้องประจำอวัยวะเท่านั้นเช่นจากสมองก็ต้องเป็นสมองจากตับ
อ๋อ
อืม
ก็ต้องเป็นตับเพราะแต่ละอวัยวะของมนุษย์มีสเต็มเซลล์ประจำอวัยวะนั้นๆนะคะแล้วก็คุณหมอบอกว่าสเต็มเซลล์ที่กล่าวถึงในปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะนำมาใช้ในการรักษาคนมีอยู่ชนิดเดียว
อื ม
ค่ะ
นะคือสเต็มเซลล์เป็นเซลล์ต้นกำเนิดที่เม็ดโลหิตที่ดูดมาจากไขกระดูก
อ๋อ
อ๋อ
ก็ที
ทุกวันนี้มั่น
เขาขอรับ
หยกบอก
ที่
บริจาค
ใช่ไหม
หยกบอกใช่
อย่างหยก
เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะเอาจากสมอง
คือ สมองใช่
อ
อ๋อเขาดูดส
ใช่
า
มองไปไม่ได้ตอนที่ยังไม่ตาย
ใช่ใช่เพราะว่ายังไม่ตายถูกต้องใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าบริจาคได้ก็คือแปลว่าเอามาจากจุดเดียว
แต่หยกอะเคยได้ยินขั้นตอนการเจาะไขกระดูกนะพี่หอยพี่แนท
ค่ะ
เจ็บมาก
เจ็บมากน่ากลัวมาก
ใช่ค่ะ
ก็เลยบอกว่าขอแค่บริจาคเลือดอย่างเดียวพอเนี่ย
คือฟังดูแล้วแบบ ใช่คือหยกก็อยากจะแบบคือลังคิดว่า ลองคิดว่าถ้าสมมติมีคนที่ต้องการจริงๆแล้วหยกดัน match กับเขาจริงๆแต่ว่าเขาต้องมาเจาะไขกระดูกหยกเนี่ยด้วยการตอกเข้าไปที่สันหลังเนี่ยแล้วก็ดูดขึ้นมา
อืม อืม
เขาถึงมีเฉพาะ
โอ้ยหยกยังทำใจไม่
ทรมาน
บริจาคให้คนในครอบครัวที่ว่ารักกันจริงๆอะไรอย่างนี้มั้ง
ได้ เออใช่ใช่
นะคะเพราะฉะนั้นก็คุณหมอก็เลยบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเรื่องสเต็มเซลล์ก็ยังเป็นเรื่องที่หลายๆอย่างยังไม่มีการวิจัยแล้วก็ทดลองที่ถูก
ค่ะ
ค่ะ
ต้องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บอกว่าเอาสเต็มเซลล์มาใช้กับเรื่องของความงามเนี่ยคุณหมอเขาก็เตือนนะคะว่าเรื่องความงามกับสเต็มเซลล์นั้นยังไม่มีการพิสูจน์ไม่มีหลักฐานยืนยันว่าคนที่ฉีดสเต็มเซลล์แล้วจะงดงามแต่ได้แน่ๆคือเสียตังค์แต่ความงามไม่รู้ได้หรือเปล่าเสียตังค์แน่ๆนะ
เสียตังค์แน่
อืม
คะคุณหมอบอกไม่มีทางรู้เลยว่าเขาเนี่ยฉีดอะไรเข้าไปในร่างกายเพราะสูตรของความงามเนี่ยมีหลายสูตร
ค่ะ
มันคงจะมีการผสมอะไรกันไปอ่ะ
จริงๆเข้าใจอย่างหนึ่งค่ะพี่ว่าต่อให้นะมันยังไม่เป็นผลสัมฤทธิ์ที่ได้ผล effective sure
อาจจะมีคนเอามาใช้
แต่เชื่อเลยว่ามีหลายคนค่ะที่กลัวการแก่มาก
เออ
กลัวว่าฉันจะไม่สวยยิ่งตอนสาวเคยเป็นคนสวยมาก่อนเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหพอฉันแก่เนี่ยเริ่มรับตัวเองไม่ได้ดังนั้นต่อให้หมอยังไม่ยืนยันว่ามันปลอดภัยชัวร์เขาก็พร้อมจะเสี่ยงเพราะเกิดมันได้ผลอุ๊ยตายแล้วฉันก็กลับไปเป็นเหมือนตอนวัยสาวได้อีก
ค่ะ อืม ค่ะ เออ กล้าเสี่ยง
หลายคนกล้าเสี่ยงเพราะว่ากลัวความแก่บนใบหน้าตัวเองมากกว่า
เออ
นะคะมันก็เลยทำให้มีคนที่เรียกว่าร่ำรวยหลายคนเนี่ย
ใช่ใช่
พร้อมจะเสี่ยงแบบนี้แต่ก็ต้องบอกเลยนะว่ามันก็เลยกลายเป็นเทรนด์ขึ้นมาอุ้ยคนรวยเขาก็ทำกันมันก็ต้อง
ใช่
ค่ะ
อืม
ปลอดภัยแน่นอนแต่อย่างที่บอกค่ะว่าหมอยังไม่ได้
ค่ะ หมอยังไม่ได้รับรองใช่
100% อาจจะต้องรออีกสัก10 ปี
ใช่เพราะว่าตอนนี้ลอง
นะ
search Google ไปนะสเต็มเซลล์กับความงามชื่อคลินิกนี่ขึ้นมาเต็มเลยทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศด้วยน่ากลัวนะคะเพราะว่ายังไม่ได้รับการ
อืม ค่ะ
อืม
ยืนยันเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีเคย
ค่ะรอสัก10 ปีแล้วกันเป็นวัยของเราพอดี
เออ ใช่เขาบอกว่าเคยมีคนไข้เป็นโรค SLE หรือว่าโรคพุ่มพวงเนี่ยเอาสเต็มเซลล์ต้นกำเนิดจากไขกระดูกตัวเองไปเพาะแล้วฉีดเข้าไปในไต
ค่ะ อืม
ค่ะ
ปรากฏว่าคนไข้ตายนะคะ
อ่ะ
อ้าว
จากเซลล์ที่ฉีดเข้าไปเนี่ยมันไปกลายเป็นเนื้องอก
อ๋อ
จากของตัวเองด้วยซ้ำ
แทน จากของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้รับการยืนยันซะทีเดียว
ค่ะ
อืม
ต้องให้แพทย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญมากๆแล้วก็บางทีเนี่ยวิธีการรักษาเนี่ย ปลูกถ่ายเข้าไปแบบนั้นก็ไม่ได้รับรองว่ามันจะหายเสมอไป
มันยังเป็นวิวัฒนาการที่ใหม่มากๆนะคะอยู่ว่าสเต็มเซลล์เนี่ยมันก็คงต้องอาศัยการศึกษาแล้วก็ทดลองอีกระยะหนึ่งเลย
ถูกต้องค่ะ เออ ใช่เพราะว่ามันมีทั้งสเต็มเซลล์จากคนสเต็มเซลล์จากสัตว์อะไรแบบนี้ด้วย
จากสัตว์ สัตว์ก็ใช้ในคนไม่ได้
ถูกต้อง
ข้ามสายพันธุ์ก็ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นพวกอะไรนะคะรกแกะส
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่นาไว้วางใจเหมือนกันมา
เต็มเซลล์จากตัว่อ่อนสัตว์
อ่า
ฟังดูแล้วเอาช่วงหน้าเรามาพูดเรื่องงามๆแบบรื่นรมกันบ้างดีกว่าเรื่องนี้ชักกลัวกลัวไงไม่รู้
ค่ะ น่ากลัวใช่ไหมดูสิ
อันนี้ดูเป
กลัว
เจาะไขกระดูกอย่างนี้
็น
กลัวหวาดเสียวหวาดเสียว
ใช่ดูเป็นหนังขึ้นมาทีเดียว
<laughs> เออ
ในช่วงหน้านะคะวิธีการเลือกน้ำหอมในช่วงเวลาต่างๆนะคะทั้งฤดูร้อนฤดูหนาวแล้วก็วิธีการเทสน้ำหอมด้วยซ้ำนะคะว่าเคล็ดลับการเลือกน้ำหอมที่จะเหมาะกับแต่ละคนเป็นยังไงช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
Wisdom Lady. Wisdom Lady.
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Wisdom Lady นะคะ ช่วงนี้
ค่ะ
Lady Beauty ค่ะ มาดูกันเรื่องหอมๆ
อ่า
เรื่องน้ำหอม เรื่องสารให้ความหอมกับร่างกายกันบ้าง
อันนี้แนทรู้สึกดีดามากเพราะเขา
ค่ะ
<laughs>
เคยมีคำพูดนะว่าผู้หญิงที่ปราศจากกลิ่นหอมเนี่ยเท่ากับไม่ใช่ผู้หญิง
ค่ะ โอ้โห
โอ้ตายแล้ว
นะ
ขนาดนั้นเลย
ดังนั้นค่ะ
ถ้าไม่ได้ฉีดนี่ต้องไปฉีดกันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ต้องรีบฉีดนะแต่ว่าจะเป็นน้ำหอมแบบว่ากลิ่นประมาณไหนที่เรียกว่าจะเพิ่มพูนเสน่ห์ให้กับเรา
ค่ะ ใช่
ค่ะ
มากไปก็ไม่ดีนะคะถูกไหมคะน้องหยก
หรือจะดับเสน่ห์ของเราลงไปเล่ย
ฉุน ใช
ใช่ไหมคะน้ำหอม
เอออะแนะนำด่วนเลยอยากรู้มาก
<laughs> น้ำหอมนะคะ ก็จริงๆแล้วมันก็ถ้าเรื่องทางวิทยาศาสตร์แล้วก็เขาก็เหมือนกับว่าเป็นกลิ่นประจำกาย กลิ่นกาย
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกกลิ่นเนื้อสาวแหละเพื่อ
อื
อืม
ดึงดูดเหมือนฟีโรโมนชนิดหนึ่งแต่เป็นฟีโรโมนสังเคราะห์นะ
ม
ค่ะ
ค่ะ
คะเรามาดูประเภทกันก่อนนะคะ เรื่องของกลิ่นพวกนี้ก็คือจะมีแบ่งเป็น3ประเภท ก็คือสิ่งที่เรียกว่า perfume อันนี้ perfume ก็คือรู้กันอยู่แล้วเป็นน้ำหอม
อืม
อันนี้จะมีลักษณะที่เข้มข้นที่สุดนะคะ
ค่ะ
คือมี3ประเภท เข้มข้นที่สุดจะมีความหอมเนี่ยยาวนาน 24-48 ชั่วโมง
ค่ะ
ถ้าใครซื้อแบบ
นะคะ
perfume มาก็จำว่าหอม
แพงด้วย
หอมนาน
นาน
หอม
นะ
เข้มข้น
ทนเข้มข้น
แล้วจะราคาแพงสุดด้วย
ใช่
ใช่ใช่
หอมนาน
เออ
หอมทนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ที่เขียนว่า toilet นั่นแหละ แต่ว่าอ่านว่า
อ่า
Eau de Toilette
ตัว
Eau de toilette
toilette นะคะอันนี้
เป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะ
ฝรั่งเศส เอื้ออนุเคราะห์โดยพี่แนท
เออ
<laughs> นะคะ
Eau de toilette
toilette
ใช่ Eau de Toilette ค่ะ
Eau de toilette ใช่
อื
<chuckles>
ม
10-24 ชั่วโมงค่ะ อานุภาพความหอมของชนิดนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่เราไปซื้อน้ำหอมเนี่ยบางทีเราก็จะเห็นบ่อยว่าเขียน perfume เขียนว่า toilette นะคะอีกอย่างหนึ่งอาจจะเคยคุ้นเคย
อืม อืม
แต่อาจจะไม่ได้เห็นตาม shelf น้ำหอมหรือเครื่องสำอางมากนะ คือโคโลน
Eau de Cologne
อ่า อันนี้ก็จะจางกว่า
ใช่
อันนี้ก็จะเหมาะกับวัยรุ่นนะในความรู้สึกของแนท
จางกว่า
ใช่
เพราะว่ากลิ่นมันจะอ่อนกว่า
เบา
ค่ะ โคโลนนะคะจะมีอานุภาพความหอมอยู่ที่
ค่ะ
6-12 ชั่วโมง
อืม
นะคะเวลาที่จะเลือกซื้อนะคะ
อืม
เวลา ถ้าสมมุติเราไปซื้อช่วงหน้าหนาว เราควรจะเลือกซื้อกลิ่นที่ฉุนกว่าที่เราต้องการนิดนึง
เพราะว่าเราไม่อาบน้ำใช่ไหม
<laughs> เพราะว่าในอากาศหนาวเนี่ยจมูกรับกลิ่นของเราเนี่ยเหมือนกันที่เราจะรู้สึกว่า
ค่ะ
น้อยกว่าเหรอ
บางทีจะเย็นจะชาอะไร
อ๋
ค่ะ
ใช่ แต่ถ้าหน้าร้อนเนี่ยกลิ่นจะรุนแรงกลิ่นจะฉุน
อ
แล้วก็การรับรู้กลิ่นของเราก็จะมากขึ้น
อื ม
เพราะฉะนั้นในหน้าร้อนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็จะต้องเลือกกลิ่นให้บางกว่า
อ่า
เบาๆ
ใช่เบา
อืม
อืม
กว่านะคะ ไม่งั้นก็จะฉุนเกินไป
ค่ะ ฉุนอืม
แล้วอย่างหนึ่งก็คือการเลือกซื้อน้ำหอมกลางวันกับกลางคืน เวลาที่ฉีดใส่ตัวแล้วกลิ่นก็ไม่เหมือนกันอีก
ค่ะ อ้าว
อ๋อ
เออ
แล้วควรจะไปเลือกกลางวันหรือกลางคืนดี
เวลาไหนล่ะคะ
จริงๆก็เราก็จะสะดวกกลางวันแต่ก็คือเราต้องยอมรับไว้ว่าเวลาที่เราไปเลือกซื้อกลางวัน
เออ ใช่
เวลาที่เราไปฉีดตอนกลางคืน อาจจะได้อีกกลิ่นหนึ่งหรือเพี้ยนไปนิด
อ๋อเหรอคะ
เราเช่นเราซื้อกลางวันแต่ว่าบางทีเราไปงานกลางคืน
นึง
อ่า
แต่พี่สะดวกแบบนี้สะดวกให้คนอื่นซื้อมาให้เลย
ใช่ <laughs> อันนี้เดี๋ยวก็สะดวกเหมือนกันค่ะ
ได้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนโอเค
<laughs> เวลาไหนก็ขอให้ซื้อมาให้
<laughs> เทคนิคการเลือกน้ำหอมนะคะ ข้อห้ามก็มีบ้างก็คือว่าก่อนที่จะไปลองน้ำหอมค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ไม่ควรจะทานอาหารที่มีกลิ่นฉุนไปก่อน
อืม
นะคะ
อ
ตีกันเหรอคะ
เช่นประเภทกระเทียม
ื ม
กระเทียม
อ่าข้าวแกงกะหรี่อะไรอย่างนี้เนาะ
หัวหอม วาซาบิ อะไรที่เป็นเครื่องเทศฉุนๆนะคะ อาจจะคิดว่าเอ้ยฉันลองน้ำหอมข้างนอกเดี๋ยวฉันกินเข้าไปข้างในนะ
เออ
แต่ก็เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งอย่างเช่นคนแขกหรืออินเดีย
พวกเครื่องเทศอะค่ะ
โอ้โห
ใช่ คืออันนั้นเนี่ยเขาก็ทานข้างใน แต่ว่ากลิ่นก็จะออกมาตามผิวกายเหมือนกัน
เคยไป
อ่าใช่
เคยไปตะวันออกกลางแ
ใช่
เป็นไงคะ
ล้วก็
เซ็กซี่มากแถวนั้น
ไป ดมน้ำหอมที่เคาน์เตอร์เขาบอกที่ดูไบเนี่ยสินค้าประเภท
ค่ะ
<laughs> น้ำหอมเยอะมากอืม
ดิวตี้ฟรีจะถูกเออน้ำหอมจะเยอะมากแต่ด้วยความที่ขอโทษนะคะกลิ่นกายของแต่ละท่านเนี่ย มันทำให้เราดมน้ำหอมไม่ได้แล้วอะว่าตกลงอันเนี้ยมันหอมหรือเปล่าเพราะว่า
ไม่รู้เรื่อง อ๋อ
คือกลิ่นมันตีกันไปหมด
กลิ่นที่ตัวของคนเนี่ยมันตีกันไปหมดแล้วพอมาดมที่เมืองไทยเออถึงได้อ๋อกลิ่นนี้เป็นอย่างนี้เหรอ
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่เพราะฉะนั้น
อ
คนละกลิ่น
อาห
ืม
เลย
ารมีกลิ่นฉุนเนี่ยค่ะก็คือเขาก็จะห้ามในช่วงก่อนที่จะไปทดลองน้ำหอมหรือไปซื้อน้ำหอมนะคะ
ค่ะ อืม
อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ควรออกกำลังกายจนเหนื่อยเกินไปเพราะเวลาที่ออกกำลังกายเหนื่อยเกินไปอุณหภูมิในร่างกายเราจะร้อนขึ้นแล้วมันจะช่วย
ค่ะ
ค่ะ
กระตุ้นกลิ่นให้ฉุนมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยกลิ่นเนี่ยหอมแต่ฉุนเกินไปจริงๆแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นอุณหภูมิในร่างกายเราสูง
อืม
อ
หลังจากออก
ื
อ๋อ
กำลังกายนะคะ
ม
ค่ะ
แล้วก็ไม่ควรไปเลือกซื้อน้ำหอมหลังฟื้นไข้ใหม่ๆหลังจากหายป่วยใหม่ๆหรือว่าเพิ่งสูบบุหรี่มาเ
เพราะ
อา
พราะว่าการรับรู้ประสาทรับรู้เนี่ยจะเพี้ยน
อืม
ค่ะก็อาจจะ
อ๋อ
นี่ก็ไม่ควร
รับรู้ได้ไม่ถูกต้องตามกลิ่นที่อยากได้
ตายแล้วจะต้องซื้อน้ำหอมต้องร่างกายแข็ง
แอบ
ยากเหมือนกันนะ
แรงนะ
<laughs> ร่างกายแข็งแรง
ต้องมีร่างกายแข็งแรง
<laughs> ถ้าป่วยก็รักษาตัวไปเถอะพี่อย่าฉีดน้ำหอมเลยเออ
เออ
นั่นน่ะสิคะ
พี่นัทไงต้องรีบฉีดต้องซื้อ
<chuckles> เราต้องรีบ
ไม่งั้นเดี๋ยวแบบจะไม่มีจุดดึงดูด
เออ
อาเดี๋ยวจะดูไม่เป็นผู้หญิงนะ <chuckles>
ใช่ไหมคะ กำลังป่วยๆอยู่แล้วยิ่งไม่เป็นผู้หญิงอีกอย่างพี่แนทบอก
อา
เออ
นะคะวิธีการ
<chuckles>
test นะคะการ test น้ำหอมเนี่ยปกติไปห้าง
ค่ะ
test กันยังไงคะ
ก็เขาจะมีกระดาษ
กระดาษใช่ไหมตัว
ตัว tester ให้
เออแ
test
อ่า
ต่ว่าพี่อะชอบให้ฉีดที่ตัวพี่เองนะแต่บางทีมันก็ฉีดที่ตัวเองไม่ได้เพราะว่าเราอาจจะฉีดน้ำหอมอะไรออกมาจากบ้านก่อนมัน
ใช่ อื่นๆมา
อ่า
ก็เลยทำให้งงกับกลิ่น
ใช่ค่ะก็โดยส่วนมากเขาก็จะมีกระดาษให้ test แต่ว่าต้องทราบอย่างหนึ่งว่ากระดาษเนี่ยมีเป็นกระดาษแห้งๆเปล่าๆซึ่งมันจะไม่ได้มีไขมันผิวหรือว่ากลิ่นประจำตัวของแต่ละคนเพราะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยวิธีการ test เนี่ยค่ะถ้าตั้งใจจะไปเลือกซื้อน้ำหอมแล้วเนี่ยวันนั้นก็ไม่ควรจะฉีดน้ำหอมหรือว่าทาโลชั่นที่มีส่วนผสมของน้ำหอมรุนแรง
ฉีดไปอืม ค่ะ
ค่ะ
จริงๆก็คือไม่ควรทาเลยเพราะว่าสิ่งที่เราจะต้องใช้ในการ test น้ำหอมก็คือผิวกายของเรานั่นเองจุดที่ดีที่สุดก็คือตามบริเวณที่เป็นชีพจรต่างๆก็คือพวกข้อพับข้อมือนะคะกระดูกไหปลาร้าสะดืออาจจะไม่เหมาะในการ test
อืม ค่ะ อุ๊ยสะดือด้วยเหรอคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ย
พนักงานคะ
แฟชั่นเขาแบบว่าใส่แบบเสื้อเอว
ปลดกระดุม ชิด
อ๋อเสื้อ crop เสื้อ crop
ลอยที่เคยพูดไปเสื้อ crop เอวลอย
ฉีดสะดือ
เสื้อ crop
เออเราก็ใส่อย่างนั้นไป
เสร็จแล้วเรียกเพื่อนมาดมสิหอมไหม
<laughs>
ได้หรือเปล่า
จุดนี้จะเป็นจุดที่มีชีพจร
อันนี้ยังไม่เคยมีการทดลอง
เอาไว้ฉีดแล้วอยู่กับแฟนละกัน <chuckles>
โอเค
จุดนี้จะเป็นจุดที่มีชีพจรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นกลิ่นน้ำหอม
อ๋อ
ก็จะแนะนำให้ฉีด test ตรงนี้มากกว่า แต่ถ้าเกิดสมมติใครแพ้น้ำหอมปกติแล้วอาจจะมีบางคนฉีดตามเสื้อผ้าใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ถ้าไป
ค่ะ
test เนี่ยก็คือให้ฉีดลงบนผ้าเช็ดหน้า แล้วก็พกไว้ใน
ค่ะ
กระเป๋าเสื้อหรืออะไรก็
ค่ะ
อืม
ได้ที่มันสัมผัสตัวใกล้ชิดมากที่สุดแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาดมน้ำหอมจากผ้าเช็ดหน้าอีกทีหนึ่งว่ากลิ่นมันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เซลล์อาจจะถามว่า
อืม
อีกนานไหม
<chuckles>
คือแพ้ไงต้องเอาใส่ภาชนะ
อีกนาน
หรือ
แล้วก็เอามา
ไหม
ไม่ก็ต้องหันไปใช้น้ำหอมแบบไทยๆแบบน้ำอบไทยอะไรอย่างเงี้ย
ใส่เสื้อ เออ อะไรอย่างนี้
น้ำปรุง
เออนี่ก็เป็นน้ำหอมแบบหอมเหมือนกันนะ
น้ำอบน้ำปรุง แต่ว่าจริงๆอย่างที่พี่อ๋อยว่าก็คืออาจจะต้อง
เออ ค่ะ
รอเวลานิดนึง เพราะว่าระยะเวลาการ test นะคะปกติมันจะฉุนใช่ไหมคะ test ทีแรกเราก็จะรู้ฉุน
เราต้อง เออไม่ไหว
จริงๆแล้วเขาแนะนำว่าให้ฉีดตรงข้อมือ ถ้ามีมากกว่า 2 กลิ่นก็แยกข้างกัน
ค่ะ
หรือเหนือข้อมือเป็นข้อพับอันนี้ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ไปเดินเล่นในห้างสัก 20 นาทีถึง 1 ชั่วโมง
เดินกลับมาใหม่
ใช่แล้วก็ทดสอบน้ำหอมอีกทีหนึ่งว่ากลิ่นยังเป็นกลิ่นที่เราชอบอยู่ไหม
ก็ไม่รู้ว่าเซลล์เขาจะโอเคไหมเขาอาจจะทำ
เออ
เขาจะขายของกับเราเขาต้องโอเคอยู่แล้วแต่หลัง
หน้าจิกก็ได้ <laughs> ว่าเอ๊ะ
เออ
จากนั้นยังไงไม่รู้นะ
ยายคนนี้เรื่องมาก <chuckles>
เดี๋ยววันหลังถ้าเกิดเซลล์ถามจะเอาวิธีหยกไปบอกเลยรู้ไหมคะว่าวิธีการที่ฉีดน้ำหอม
อืม
ถามเซลว่าไม่รู้ใช่ไหมคะ
<laughs> อธิบาย
ดู WISDOM LADY ย้อนหลังนะคะ
เออ เออ
นี่ <chuckles>
<laughs> นะคะก็ให้ไปเดินเล่นก่อนสัก 20 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือ test น้ำหอมบริเวณที่เราฉีดเนี่ยว่ายังเป็นกลิ่นที่เราชอบอยู่ไหมเหมือนกับที่เราฉีดทีแรกนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ตำแหน่งที่เหมาะกับการฉีดบอกไปแล้วนะคะแล้วก็ไม่ควรฉีดหลังหู บางคนเนี่ยจะฉีดยังไง ตรงนี้ตรงนี้หลังหู
อ่าอ่า
อ่า
แต่หลังหูเนี่ยจะเป็นจุดที่มีไขมันออกมามากเกินไป แล้วก็จะเป็นจุดที่
ปรากฏว่าเหม็น
เหม็นใช่
อ๋อจริงดิ
เอาเหรอ
กลิ่นจะเพี้ยน เหงื่อออกมีต่อมเหงื่อใช่
เพิ่งรู้อื
อ๋อเหรอ
มีต่อมเหงื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรที่จะฉีดในบริเวณที่เหงื่อออกมาก
ม
อย่างเช่นหลังหูนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกลิ่นมันจะเพี้ยนแล้วบางทีมันอาจจะเหม็น
ค่ะ
เออ
แทน มีทิปเล็กๆนะคะมาฝากในการฉีดน้ำหอม
ค่ะ
บางคนฉีดน้ำหอม หลายคนแหละฉีดกันบนนี้ถูกป่ะคะอย่างดีก็แถวนี้
อื ม
เขาบอกว่าให้ฉีดที่หัวเข่า
อ๋อเซ็กซี่จังเลยอ่ะเวลา
โอ้โห
ฉีด
นั่งก็จะได้กลิ่น <chuckles>
<laughs> ฉีดที่หัวเข่าหรือว่าห
คือกะว่าอะไร
ลังข้อพับเข่า
ข้อพับ
เวลาเดินเนี่ยผึบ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 
ข้อพับเข่า
ปึ๊บปึ๊บ
เอ
อย่างนี้ไง
ปึ๊บปึ๊บอ่ะตี
ออ่ะ
ปีกเข้าไป
กลิ่นฟุ้ง
เห็นไหมมีกลิ่นของความหอมแม้เป็นผู้หญิงจริงๆเดินผ่านก็ได้กลิ่น
<laughs> เรื่องนี้มีเหตุผลนะคะ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยจะค่อนข้างเบา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายถึงว่ากลิ่นน้ำหอมอะค่ะจะเบาเหมือนอากาศ เพราะฉะนั้นจะลอยขึ้นสู่ที่สูง
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีดน้ำหอมจากบริเวณข้างล่าง มันก็จะทำให้เราฟุ้งขึ้นมาทั้งตัวใช่ถ้าเกิดเราฉีดท่อนบนก็จะฟุ้งขึ้นข้างบน
อ๋อฟุ้งขึ้นมาอืม
ว้าตอนละรีบ
อ๋อ
แม่
ฉีดเลยนะอ่า
นะคะระดับน้ำหอมกันบ้างนะคะ ก็จะมี top note middle note base note top note ก็คือจะกลิ่นแรกหลังจากฉีด15 นาที
อืม
middle note ก็คือจะเป็นกลิ่นเขาเรียกว่าหัวใจของกลิ่นน้ำหอมกลิ่นนี้จะอยู่นาน 2-4 ชั่วโมง ก็คือจะกลิ่นที่ฟุ้งกระจายบนร่างกายเต็มที่แล้ว
ค่ะ
อืม
นะคะ แล้วก็ base note ก็คือกลิ่นที่จะเกิดขึ้นหลังจากฉีดไปแล้วประมาณ 4-6 ชั่วโมงจนค่อยๆ จางหายไป เพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นอย่างที่บอกว่าต้อง test ก่อนประมาณ 20ถึง
ชั่วโมงหนึ่ง
ใช่ 20 นาทีถึง 1 ชั่วโมง เพราะว่ากลิ่นแรกที่ฉีดลงไปมันจะเป็นเขาเรียกว่า top note ก็คือกลิ่นแรกจะค่อนข้างฉุน
อืม
อ่ะแม้พูดถึงเรื่องน้ำหอมแล้ว
นั่นเอง
ค่ะ
นึกถึงผู้หญิงเซ็กซี่คนหนึ่งนะมาริลมอนโรค่ะเคยมีนักข่าวถามเขาว่าตอนนอนใส่อะไรเขาตอบว่า
อืม
Chanel No. 5 อย่างเดียวโอ้โหเป็นคำตอบที่เซ็กซี่มาก
<laughs> ค่ะ
คืออย่างอื่นไม่ใส่
เออ
ใส่น้ำหอม
จะบอกว่าใส่น้ำหอม <laughs> โอ้โห
Chanel No. 5 อย่างเดียวนะคะนี่ก็เป็นกลิ่นที่คลาสสิกสุดๆเลยสำหรับสุภาพสตรีตั้งแต่ยุครุ่นคุณแม่มาจนถึงรุ่นเรา
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ฉุนเหมือนกันนะ
ประมาณนี้นะกลิ่นนี้ใช่ไหม
พอเรื่องน้ำหอมเนี่ยก็รู้สึกเซ็กซี่นะคะ
อ่า
ช่วงหน้าเซ็กซี่กว่านี้อีกนะคะ
ฉีดน้ำหอมก็เซ็กซี่ ช่วงหน้าเซ็กซี่กว่าอีก
เออ
Lady Fashion กับเรื่องที่ว่าด้วยชุดชั้นในค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
Wisdom Lady. Wisdom Lady.
กลับเข้าสู่รายการนะคะในช่วง Lady Fashion ค่ะวันนี้พูดกันถึงเรื่องของชุดชั้นใน
ค่ะ อา
ชุดชั้นในนะคะเป็นความอึดอัดคับข้องใจของผู้หญิงเนี่ย
ทำไมอะ
มาตั้งแต่วัยเราเริ่มเป็นวัยรุ่นบางคนนะไม่เคยใส่ชุดชั้นในที่พอดีหรือสบายใจสบายตัวเลยวันนี้เราเลยมาทำความรู้จักกับชุดชั้นในกันมากขึ้นก่อนแล้วกัน
First bra first bra ค่ะ
ค่ะ
นะคะต้องบอกว่าชุดชั้นในเนี่ยมีกี่แบบนึกออกไหม
อืม
จะมีกี่แบบตะขอหน้าตะขอหลังถอดสายไม่ถอดสายอะไรแบบนี้ป่ะคะ
เยอะมาก นะจริงๆแล้วมีหลายแบบมากนะคะอย่างเช่นนะคะถ้าเป็น
ค่ะ
soft cup soft cup ก็คือจะไม่มีโครงนะคะซึ่งคน
อืม
อ๋อ
ไทยไม่ค่อยนิยมเพราะว่าคนไทยเป็นประเภทหน้าอกเล็กแต่
ค่ะ
อา
ว่าถ้าเป็น soft cup เนี่ยเหมาะกับผู้หญิงที่หน้าอกใหญ่คือมันจะไม่หนุนฟองน้ำไม่มีโครงไม่คือแต่มันใส่สบายและดูเป็นธรรมชาติที่สุด
อ๋อ อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นลูกไม้
อื
นะคะมันจะดูแบบเนียนไปกับเนื้อ
ม ค่ะ
นอกจาก soft cup แล้วก็จะมี push up bra
อา
คือเสริมขึ้นมา
ยก ดันขึ้นมา
อาจจะมีหนุนอะไรให้มันแบบว่าดูมีโครงด้วยนะช่วยพยุงแล้วก็ดันทรงขึ้นมา
ฟองน้ำ ค่ะ
ดุมดุม
ด้วย
เออ
ประมาณนั้นดุมๆนั่นแหละค่ะแล้วก็มีแบบที่เสริมฟองน้ำหนักๆเลยคือสำหรับคนที่อกเล็กมาก
หนักๆนี่หมายถึงว่าไม่ได้ดันแต่คือ
อา
ๆคือนอกจากดันแล้วยังเสริมให้มันใหญ่ขึ้นด้วย
ทั้ง
อา
หน้าทั
ก็ดุมๆเนี่ยแหละ
เออนั่นแหละ
้งถ้วย
ที่ว่า
นะประมาณนั้น
เลย
ทั้งถ้วย
นะคะแล้วก็จะมีแบบbackless คือไม่มีข้างหลังไม่มีสายข้างหลัง
คือ เหมือนซิลิโคนเกาะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
สำหรับคนที่ต้อง เกือบจะคล้ายๆค่ะแต่ว่าอาจจะมีสาย อ้อมระหว่างแขนก็ได้
อ้อมแขนแล้วมาเกี่ยวกับ
อ๋
หรือเป็นแบบผูกอะไร
ข้างหน้าอีก
อ
อย่างนี้ก็ได
มันจะอ้ยู่ยังไงเนาะพี่แนท
ก็นั่นนะสิคะอ่ะไม่เคยใส่เหมือนกันเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยโชว์หลังนะคะนอกจาก
อ่า
backless แล้วก็มี strapless คือไร้สายถอดสายได้เหม
ค่ะ
อา
าะสำหรับเวลาใส่ไซส์เดียวก็อกอะไรแบบนี้นะคะ
ชุด ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังมี long line long line นี่คือเป็นแบบเต็มตัวประมาณว่าคนไทยบอกร้อนไม่ค่อยใส่
คอเซ็ตหรือเปล่าคะ
อา
เกือบถึงเกือบคล้ายค่ะแต่ว่ามันจะประมาณแค่ช่วงใกล้ๆช่วงเอว
อ๋อ
นะคะประมาณนี้
คือยาวลงมาหน่อย
ยาวลงมา
เคย
นึง
หน่อย
เห็นคุณยายใส่
อ๋อใช่ใช่ใช่
แต่มันดีตรงไหนรู้ไหมมันจะ
ลองลายคุณยายคะ
<laughs> คุณยายนิดนึงมันจะดีตรงที่ว่ามันจะทำให้ดูเหมือนเอวเล็กแต่
ค่ะ
อ๋อ
ว่าหน้าอกก็ดูแบบดูใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้แต่ถ้าคอเซ็ตเนี่ยมันจะยาวลงมากว่านั้นอีกคอเซ็ตนี่มันมีมาแต่ยุคโบราณ
อา อืม อืม
คือผู้หญิงสมัยก่อนนะคะเขาจะใส่คอเซ็ตเพื่อทำให้เอวเล็กลง
ค่ะ
สมัยนั้นเนี่ยผู้หญิงเอวเล็กประมาณ18นิ้วได้
อ๋อ
โอ้โฮ
นะคือรัดให้มันแบบ
18 นิ้ว
ตัดซี่โครงหายไปสองข้างหรือเปล่า
เอวเล็ก ใช่นะถึงขั้นว่าผู้หญิงสุภาพสตรีบางคนเนี่ยเป็นลมนะ
เพราะ
อ๋อ
คะแล้วต้อง
โดนโคเซ็ตรัด
เพราะโดน
โดนรัดมาก
ไททานิก
ใช
ช่วงที่นางเอกกำลังโดนรัดอึสอึสอึส
่ นั่นแหละค่ะ แต่ชุดชั้นในแบบนั้นเนี่ยสำหรับหญิงชนชั้นสูงเท่านั้นนะจะ
อา
อ๋อ
อ๋อ
มีคนคอยดึงให้ถ้าเป็น
ค่ะ
ใส่เองไม่ได้
หญิงชนชั้นล่างเนี่ยก็ไม่ต้องใส่แล้วก็จะไม่มีแฟน
ไม่มีคนใช้
น่าจะมืดเอาเนาะ
นะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะนอกจากแบบนี้แล้วก็ยังมีแบบ
เออ
halter คือแบบผูกคอ
ค่ะ
นะเราจะได้ใส่ชุดที่มันเป็นแบบเสื้อคล้องคอกันได้แล้วก็มี
อืม
demi bra ค่ะคือจะเป็นอะไรที่มันดูเหมือนไม่เต็มทรง
อืมครึ่งหนึ่งค่ะ
มันจะแค่ครึ่งเดียวเหมาะสำหรับคนที่จะใส่เสื้อที่มันเว้าคอวีคอ
เว้าหน้าอก
แล้วเห็นเนินเนื้อเซ็กซี่อะไรแบบนั้นใช่ไหม
กว้างมาก แต่แบบนี้ก็ไม่เหมาะสำหรับคนหน้าอกใหญ่เพราะมันจะดูล้นมากเกินไป
อ๋อ
อ๋อ
นะคะเอาล่ะทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของทรงของหน้าอกเราบ้างละกันเพราะว่าผู้หญิงแต่ละคนมีสรีระหน้าอกที่แตกต่างกันเราต้องรู้จักสรีระของเราก่อนเพื่อจะเลือกชุดชั้นในที่มันพอดีและ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทำให้ทรงของเราสวยขึ้นอย่างแรกทรงลูกเกดหรือทรงเชอร์รี่ไม่ต้องตกใจว่าเป็นตัวเอง
เอออันนี้แหละ <laughs> ยังไม่ได้พูดเลย
<laughs> ไม่ต้องตกใจ ทำหน้าแบบหวาดวิตกมากนะคะ
ฉันยังไม่ได้พูด
หนูไม่อยู่ในนี้
ทรงลูกเกดเชอร์รี่เนี่ยคือ
หลบเร็วหลบหลบ
เป็นแบบเด็กที่เริ่มจะมีหน้าอกขึ้นนะคะก็
อ๋อ first bra
first bra ถูกต้องคือต้องใส่ที่มันเริ่มประคองทรงนะคะซึ่งเราคงเลยวัยนี้ไปแล้วล่ะเราข้ามไปเลย
ค่ะ แต่ว่าด้วยสรีระอาจจะยัง
เออยังเป็นอยู่
อาจจะยังไม่อยู่ อันต่อมาทรงเลมอนนะคะอันนี้ก็คือเป็นเด็กประมาณวัยรุ่นแล้วคือเริ่มโตขึ้นมาหน่อยคือจะมีเนินอกแต่ยังน้อยอยู่แล้วก็ฐานทรงยังไม่กว้างอันนี้ก็ต้องใช้บราที่มันช่วยเสริมทรงให้มันดูอวบอิ่มขึ้น
อ่า
ค่ะ
นะคะก็แบบที่เป็นแบบว่าpush
อืม
up bra อะไรพวกนี้ที่มันประคองแล้วก็ดันทรงด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีทรง
Push up ค่ะ
Apple นี่โชคดีทรง Apple นี่คือแบบสวยได้รูปแล้วมีเนื้อเนินอกเต้าทรงกลมได้รูปนะอันนี้ใส่แบบไหนก็สวย
อืม ค่ะ
แต่ขอให้ไซส์และ cup พอดีนะคะก็วัดกันดีๆแล้วกัน
อืม ค่ะ
อันต่อมาทรงสตรอเบอรี่
ดูแหลมๆนะพี่ว่า
ดูแล้ว
<laughs> กำลังจินตนาการตาม
พี่ว่า <laughs>
ทรงสตรอเบอรี่คือว่าเต้าทรงมันเริ่มคล้อยแล้ว
เอาเหรอ
นะแต่ฐานทรงมันกว้างกว่าแบบเลมอนนะแบบเลมอนนี่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ใช่ไหม
นี่เคยมีคนเปรียบเทียบเป็นดอกไม้ก็มี ทิวลิปเป็น
ดอกบัวเลย
ดอกบัว
<laughs> ในวรรณคดี
ถ้าเปรียบเทียบเป็นผักผลไม้เดี๋ยวจะต้องมีทรงมะเขือยาว
ไม่อยากเป็นอย่างนั้นเลย นะคะถ้าเกิดว่าใครมีทรงสตรอเบอรี่เนี่ยนะคะก็คือเป็นของวัยสาวและคือไม่ใช่วัยรุ่นแล้วอันนี้ก็ให้เลือกแบบบราแบบที่มีโครงช่วยประคองด้วยนะคะอาจจะต้องเป็นโครงที่มีฐานกว้างนิดนึงเพื่อจะได้เก็บเนื้อ
อ่า อืม
ได้หมดรวมถึงเนื้อด้านข้างด้วยไม่ให้มันไปกองเพลทอยู่ด้านข้างนะคะอันต่อมาทรงลูกแพร
ค่ะ
ทรงลูกแพรเนี่ยที่นัทเคยเห็นนะมักจะเป็นสาวตะวันตกมากกว่าคนเอเชียไม่ค่อยมีแบบนี้ทรงลูกแพรเนี่ยมัน
ค่ะ
จะคล้อยมากฐานทรงกว้างแต่ว่าคล้อยดูหย่อนคล้อยแล้วก็รูปทรง
อืมอืมอืม
อืม
แปลกๆนิดนึงสำหรับเราไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะต้องใส่แบบมีโครงช่วยประคองแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็คือต้องมีแบบเก็บเนื้อด้านข้างจำเป็นมากมันจะได้
อืม อืม อืม
ไม่คล้อยและย้อยแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นรูปทรงสับปะรด นึกภาพไม่ออกเลย
โอ้โห
จริงๆนะอยู่ว่าเดี๋ยวจะต้องมีมะเขือ
ตาย
<laughs> ทรงสับปะรดนี่คือเต้าทรงมีมากแล้วทรงพุ่งชันด้วยให้ใส่แบบ soft bra
ค่ะ
ที่พูดไปคือไม่มีฟองน้ำไม่มีโครงอะไรแบบนี้เพราะว่าหน้าอกก็มีเยอะอยู่แล้วอันต่อมาสาวอกไข่ดาวไม่กล้ามองหน้าใครเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ อืม ค่ะ ไม่ต้องมองไม่ต้องมองมองไปข้างหน้า
สาวอกไข่ดาวคือเนื้อน้อยนะคะแล้วก็ไม่ค่อยพุ่งชันด้วยของหน้าอกก็ควรเลือกแบบที่เสริมทรงและเสริมทั้งโครงเพื่อจะดันเนื้อใต้หน้าอกขึ้นและก็เสริมฟองน้ำไปด้วยมันจะได้เวลาใส่เสื้อผ้ามันจะได้ดูมีมิติ
ดุม มีเนื้อ
อันนี้มันซุปเปอร์บราหรือเปล่าคะ
นะก็รู้สึกว่าทีมงานเรากำลังแอบดูหน้าอกตัวเอง
<laughs> แม้แต่ช่างภาพของเราก็ก้มดู
ซึ่งเป็นผู้ชาย
ลืมไปว่าไม่มี เอ๊ะหรือมี
อันต่อมาสาวอกใหญ่กันบ้างนะคะเสียดายที่เราไม่อยู่ในข่ายนะ
<laughs>
สาวอกใหญ่เนี่ยคือมีเนื้อหน้าอกมากแล้วก็พุ่งชันมากด้วยซึ่งข้อดีคือเซ็กซี่แต่ปัญหาตามมาคือมันจะหย่อนคล้อยได้ ง่ายตามแรงโน้มถ่วงนะคะ
อืม
หรือหน้าอกยานนั่นแหละ ก็ควรจะเลือกแบบที่มีโครงช่วยประคองไม่ให้มันหย่อนคล้อยนั่นเองนะคะ
อืม
แล้วก็มีฐานทรงที่ดี แล้วก็เก็บเนื้อด้านข้าง
ค่ะ
หรือแบบ minimizer
อืม
minimizer คือว่า ชุดชั้นในที่ทำให้ดูหน้าอกมันเล็กเล็กลงเก็บ
อืม
คงจะไม่ได้อยากจะใช้อะไรแบบนี้
ทุกอย่างให้มันดู
<chuckles>
เนาะ
อันนี้สำหรับคนที่หน้าอกใหญ่มากๆเขาไม่มั่นใจนะคะ
ของหยกนี่ต้อง
เออ
maximizer
<chuckles>
minimizer นี่ไม่ไหว
<laughs> นะ อันนี้คือเรื่องของชุดชั้นในที่นอกจากว่าดูทรงแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกกันด้วยละกันว่าชุดชั้นในเนี่ยบางคนเนี่ยซื้อมาแล้วประหยัด เพราะเวลาซื้อมามันแพงก็ใช้
อืม
ค่ะ
ไปนานๆ แต่ต้องบอกว่ามันควรเปลี่ยนทุก
อืม
3-4 เดือน เพราะว่าเนื้อผ้ามันยืด
อืม อืม
เมื่อเนื้อผ้ามันยืดเนี่ยความกระชับหรือการประคองอกอุ้มเนี่ยมันก็จะลดน้อยลง
ค่ะ
เปลี่ยนเร็วกว่าแปรงสีฟันอีกนะคะเนี่ย
นะคะ
<chuckles>
3-4
แต่จะ
3-4 เดือน
เดือน
บอกว่ามันก็มีผลต่อเรื่องของสุขภาพ
ใช่ค่ะ
ด้วยนะคะบาง
ค่ะ
ค่ะ
คนที่เคยได้ยินเรื่องของมะเร็งเต้านม
ค่ะ
นะ
ต้องเตือนเลยพี่
มัน เพราะว่าการใส่มีผลเหมือนกัน
ว่า มีผลและเขาบอกว่าไม่ควรใส่ชุดชั้นในนอนที่หลายคนงงว่าตกลง
ใช่
อืม
ควรใส่ไหมไม่ควรใส่เขาบอกว่าไม่ควรเลยค่ะเพราะมันจะทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนไม่สะดวกและอึดอัดและอาจจะทำให้เป็นมะเร็งเต้านมได้
อืม
แล้วด้วยความรู้สึกเอง
เออ
อย่างที่บอก
มันก็นอนไม่สบายด้วยอะค่ะ
ใช่
ใช่
อย่างหนึ่ง
นะก็ไม่ควรใส่นอนอย่าไปเชื่อความคิดแบบรุ่นคุณยายว่าต้องใส่นอนนะมันอึดอัดจริง
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวว่าจะหย่อนคล้อยเร็วกว่ากำหนด
ๆดันคล้อยอะไรอย่างนี้
เออ
นะคะแล้วก็รวมถึงชุดชั้นในนะจำเป็นค่ะยอมเสียเงินซื้อของที่มันแพงแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
มันดีนิดนึง
อืม
นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นของแบรนด์ต่างประเทศนะเพราะว่าจริงๆแล้วเคยลองด้วยประสบการณ์ตรงเนี่ยแบรนด์ต่างประเทศเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับสรีระผู้หญิง
ค่ะ
อืม
เอเชียหรือว่าคนไทยอย่างเรา
ค่ะ
ค่ะ
นะเลือกแบรนด์ที่เป็นของญี่ปุ่นเกาหลีหรือของแบรนด์ไทยเอง
คนไทยจริงๆแบรนด์คนไทยก็ทำหลายแบรนด์เหมือนกันที่เป็นชุดชั้นใน
ก็ดี ก็มีหลายแบรนด์นะคะอย่างถ้าเป็นแบรนด์แพงก็เป็นดิษยาอย่างนี้แต่เน้นย้ำเลยค่ะว่าชุดชั้นในได้โปรดนะคะเลือกแบบที่ดีสีสันแบบเป็นผ้าลูกไม้สวยๆสีนูดสีอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องพิถีพิถันมากๆคิดว่าอะไรรู้ไหม
ใช่
ค่ะ
คะคิดว่าวันนี้เราแต่งตัวออกจากบ้าน
อืม
คิดว่าเกิดมีอุบัติเหตุรถชนและต้องมีคนเนี่ย
โอ้
มาเห็นเราบอกว่ารถชนอุบัติเหตุแล้วแบบว่าเห็นเราเสื้อผ้าหลุดลุ่ย
เสื้อผ้าหลุดลุ่ย แล้วปรากฏ
หรือเห็นเราแบบว่าอยู่ใน
ชุดชั้นในหลุดลุ่ยไปด้วย
<laughs> ถ้าชุดชั้นในแบบว่าดูไม่มีรสนิยมหรือมันแย่เนี่ยเราจะอายมาก
เป็นริ้วเลย จังหวะนั้นคงเจ็บคงไม่คิดอะไรแล้วพี่ว่า
เพราะว่าเราต้องคิดค่ะว่าถ้ามีคนเห็นเรา <laughs> ในสภาพนั้นเรายังคงดูดีอยู่ไหม
โอ้โห
การเลือกชุดชั้นในที่ดีจะทำให้เรารู้สึกเซ็กซี่
โอ้โห
ดังนั้นได้โปรดพิถีพิถันในการเลือกชุดชั้นใน
อา
เออ
จริงๆนะ
ค่ะและอีก
อ่ะ
คะ
เรื่องหนึ่งก็อย่าลืมรู้ชุดชั้นในแบบสปอร์ตด้วยนะคะ
จะสำหรับเล่นกีฬา
ใช่
ใช่
เออ
โดยเฉพาะใครที่จะออกเดท
ค่ะ
นะได้โปรดตรวจชุดชั้นในดีว่ามีตะเข็บลุยออกมาไหมไม่งั้นวันดีๆของคุณอาจจะกลายเป็นวันฝันร้ายได้
เออ
สายย้วยหรือยังอะไรอย่างงี้มีรอยมดแทะหรือยัง
ยืดหรือยัง นะคะตรวจดูกันดีๆแล้วกันแล้วคุณจะรู้สึกมั่นอกมั่นใจและรู้สึกเซ็กซี่มีเสน่ห์ขึ้นอีกเยอะเลย
เออ ค่ะ เออ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ฟังนั้นแล้วก็รู้สึกว่าต้องใส่ใจอย่างมากเลยทีเดียว
อย่างมากเลยทีเดียว
แม้ว่าจะอยู่ข้างในก็ตาม
ถูกต้องนะเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งใครเห็นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะเอาละก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันใน
ค่ะ
Wisdom Lady ในวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วค่ะแหมน่าเสียดายนะคะครั้งหน้าเรากลับมาพบกับเราทั้ง3คนได้ใหม่นะคะวันนี้เราทั้ง3คนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Wisdom Lady.